โอ้โห คาเฟ่สายมู มีอยู่จริงค่ะ อยู่ที่ไหนตามมาดูกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตามน้ำมารีวิววันนี้ มาแปลกนิดนึงนะคะ จะพามาชมคาเฟ่สายมูค่ะ สายมูเตลูจริงๆค่ะ นั้นมีอยู่จริงค่ะ ที่ The Mu Taste Cafe and Food นะคะ ที่จังหวัดนนทบุรีคลองบางกอกน้อยนั่นเองค่ะ ที่นี่ก็จะมีเดินเข้ามาจากในร้านก็จะมีโต๊ะนี่ค่ะหนังสือ สายมูทั้งหลายนะคะ อาจารย์ทั้งหลายแล้วก็จะเข้ามาในบรรยากาศในร้านก็จะมีประมาณชิลๆมี open air มี outdoor แล้วก็จะมีด้านในนะคะ ทุกคนด้านในก็จะเป็นคาเฟ่ติดห้องแอร์ติดแอร์ห้องแอร์ห้องแอร์นะคะ ห้องแอร์เย็นชื่นฉ่ำนะคะ ทุกคนก็จะมี พวก เบเกอรี่ทั้งหลายแหละนะคะ ทุกคนหน้าตาน่าทานมากค่ะ ใครก็อยากมาก็แวะมานะคะ ก็จะมีกาแฟก็มีเครื่องดื่มหลากหลายนะคะ แวะมาดูแล้วก็จะมีที่แน่ๆคือนี่ค่ะคือเด็ดมากของที่นี่คือจะเป็นอาจารย์ทั้งหลายนะคะ ทั้งหลายอาจารย์มีชื่อเสียงทั้งหลายคนที่เราสามารถมาพบอาจารย์ได้นะที่นี่นะคะ ทุกคนนี่ก็บรรยากาศของร้านค่ะด้านในนะคะ ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นทวยเทพทั้งหลายนะคะ ทุกท่านก็จะมีเป็น สายฮินดู องค์เทพวิษณุ พระแม่อุมาเทวี พญานาคราชประมาณนี้นะคะ ใครอยากจะมาก็แวะมาชมได้นะคะทุกคน ด้านนอกก็จะมีเป็น outdoor มีชิลๆแต่ละมุมก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมประมาณนั่งเก้าอี้ชมวิวจิบกาแฟเย็นๆ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีด้านหน้าริมคลองบางกอกน้อยก็จะมีเป็นนี่ค่ะนั่งชิลๆก็จะมีเรือ ที่นี่อีกอย่างนะทุกคนที่นี่น้ำเห็นเขามีพายเรือเหมือนพายเรือแคนูด้วยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่ายังไงเช่าอะไรยังไงน้ำก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนมุมนี้ค่ะน้ำชอบมากเลยค่ะ ก็จะมีเหมือนแคมปิ้งนะคะ ทุกคนเหมือนอารมณ์ประมาณเขาใหญ่ค่ะ แต่ว่าอยู่ที่บางกอกน้อยนะคะ ทุกคนเนี่ยน้ำชอบมากๆเลยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้น้ำก็จะนั่งอยู่ตรงริมนี้นะคะ จองอยู่โต๊ะริมขวานะคะ นี่ริมก็จะเป็นริมแม่น้ำค่ะ อารมณ์ประมาณว่าชิลๆยามเย็น บรรยากาศคือดีมากค่ะทุกคน ใครอยากจะมาก็ลองแวะมานะคะ อยู่ที่ ถนนบางกรวยไซน้อยนะคะ
The Mu Taste Cafe ค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำอยู่ที่คาเฟ่สายมูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เมนูที่น้ำสั่งไปเป็น coffee เสาวรสนะคะ ทุกคน อันนี้นี่ค่ะนี่คือหน้าตาน่าทานมากก็จะมีของตากล้องก็จะมีเป็นอันนี้เป็น <laughs> กาแฟอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้คือเค้ก Black Forest นะคะทุกคนนี่หน้าตาน่าทานเวอร์เลยค่ะไปค่ะน้ำพาไปชมบรรยากาศ รอบๆร้านนะคะ ทุกคนนี่แล้วจะมีริมคลองไม่รู้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้คลองบางกรวยปะ บางกรวยไซน้อยค่ะ ที่ มีเรือน้อยเรือน้อยลอยแบบ อันนี้บรรยากาศนะคะทุกคน ว้าวมากค่ะทุกคน